ได้เลย ด้านล่างนี้คือสคริปต์ YouTube ภาษาไทยเต็มรูปแบบประมาณ หนึ่งพันสองร้อย คำ เกี่ยวกับขีปนาวุธของประเทศไทยปี สองพันยี่สิบห้า และราคา พร้อม intro ช่อง Gear Hub เป็นภาษาโปรตุเกสของบราซิล และมี hook แรงภายใน สามสิบ วินาทีแรกตามที่คุณขอครับ เสียงเปิดตัวรวดเร็วเร้าใจดนตรีเข้มข้น คุณรู้หรือไม่ว่า ประเทศไทยกำลังพัฒนาอาวุธลับที่อาจเปลี่ยนสมดุลทางทหารของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ทั้งหมด ปี สองพันยี่สิบห้า นี้ขีปนาวุธไทยรุ่นใหม่กำลังถูกจับตามองจากทั่วโลก ไม่ใช่เพราะความเร็วหรือระยะยิงเท่านั้น แต่เพราะมันคือ สัญลักษณ์แห่งการพึ่งพาตนเอง ที่บ่งบอกว่าประเทศไทยพร้อมจะยืนในเวทีเทคโนโลยีการทหารระดับโลกแล้ว จากความร่วมมือกับอินเดียสู่เทคโนโลยีเหนือเสียงที่แม่นยำระดับเซนติเมตร ขีปนาวุธนี้อาจเป็นก้าวสำคัญที่สุดของกองทัพไทยในศตวรรษนี้ ดนตรีเปลี่ยนเป็นจังหวะเข้มข้นแบบสารคดีทหาร Bem-vindo ao canal Gear Hub, o lugar onde a tecnologia militar ganha vida. Se você ama e viu tanques e mísseis de última geração, inscreva-se e prepare-se, porque vamos mergulhar fundo no poder de fogo da Tailândia em สองพันยี่สิบห้า กลับมาภาษาไทย ในปี สองพันยี่สิบห้า ประเทศไทยได้เข้าสู่ยุคใหม่ของเทคโนโลยีป้องกันประเทศ หลังจากหลายปีที่พึ่งพาการนำเข้าจากต่างชาติ วันนี้ไทยกำลังสร้างสิ่งที่ครั้งหนึ่งดูเหมือนจะเป็นไปไม่ได้ ขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงที่ออกแบบและผลิตโดยคนไทยเอง โครงการนี้เป็นผลลัพธ์จากความร่วมมือระหว่างไทยกับอินเดีย ซึ่งอินเดียได้แบ่งปันเทคโนโลยีต้นแบบจากขีปนาวุธบรามอสหนึ่งในขีปนาวุธที่ทรงพลังและเร็วที่สุดในโลก ไทยจึงนำความรู้เหล่านั้นมาปรับปรุงให้เหมาะกับภูมิประเทศและระบบป้องกันของตนเอง จนกลายเป็นขีปนาวุธรุ่นใหม่ที่ชื่อว่า ฟ้าร้อง หรือรุง เอฟ เอ Missile ฟ้าร้อง ถูกออกแบบมาให้ยิงได้จากหลากหลายแพลตฟอร์ม ทั้งจากเรือรบเครื่องบินและแท่นยิงภาคพื้นดินใช้ระบบขับเคลื่อนแบบ ramjet ที่สามารถทำความเร็วได้ถึงแมค สามจุดห้า พร้อมระบบนำทางแบบผสม จี พี เอส และเรดาร์ Active Seeker ที่ตรวจจับเป้าหมายได้ในทุกสภาพอากาศ จุดเด่นที่สุดของมันคือ ความแม่นยำ และความเร็วที่สูงกว่าขีปนาวุธในภูมิภาคเดียวกัน ไทยพัฒนาซอฟต์แวร์ควบคุมการยิงโดยใช้ระบบ เอ ไอ ที่ช่วยคำนวณเส้นทางแบบเรียลไทม์เพื่อหลบเลี่ยงการตรวจจับจากเรดาร์ศัตรู และปรับทิศทางการพุ่งชนเป้าหมายอัตโนมัติ ด้านระยะยิงนั้น ฟ้าร้องสามารถทำได้ไกลถึง ห้าร้อย กิโลเมตร ซึ่งครอบคลุมทั้งอ่าวไทยและพื้นที่ชายแดนภาคใต้ทั้งหมด ทำให้ไทยสามารถป้องกันอาณาเขตทั้งบกและทะเลได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในส่วนขององค์การผลิตขีปนาวุธนี้ถูกสร้างขึ้นที่โรงงานอุตสาหกรรมป้องกันประเทศในจังหวัดนครราชสีมา โดยมีวิศวกรไทยกว่า สองร้อย คนเข้าร่วมในโครงการซึ่งส่วนใหญ่เป็นบุคลากรรุ่นใหม่ที่ผ่านการฝึกอบรมจากอินเดียและญี่ปุ่น ราคาของฟ้าร้อง ถือว่าคุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับเทคโนโลยีที่ใส่เข้าไปหนึ่งลูกมีราคาประมาณ สองจุดแปด ล้านเหรียญสหรัฐหรือราว หนึ่งร้อยสาม ล้านบาทไทยในขณะที่ขีปนาวุธบรามอสต้นแบบของอินเดียมีราคามากกว่า สี่ ล้านเหรียญซึ่งหมายความว่าไทยสามารถผลิตขีปนาวุธที่มีสมรรถนะใกล้เคียงกันได้ในราคาที่ประหยัดกว่าถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ รัฐบาลไทยวางแผนจะผลิตขีปนาวุธฟ้าร้องจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ ลูกภายในสิ้นปี สองพันยี่สิบหก เพื่อใช้ประจำการกับกองทัพเรือและกองทัพอากาศ และมีแนวโน้มจะส่งออกไปยังประเทศเพื่อนบ้าน เช่นฟิลิปปินส์มาเลเซียและเวียดนามที่เริ่มแสดงความสนใจในระบบนี้ สิ่งที่ทำให้โลกตะลึงคือไทยไม่ได้หยุดแค่พัฒนาขีปนาวุธเท่านั้น แต่ยังเริ่มสร้างระบบป้องกันชายฝั่งแบบครบวงจร ซึ่งใช้เทคโนโลยีสื่อสารผ่านดาวเทียมไทย เพื่อควบคุมการยิงจากศูนย์บัญชาการกลางได้โดยตรง นั่นหมายความว่าไทยสามารถตรวจจับและยิงเป้าหมายจากระยะไกลได้ภายในไม่กี่วินาที นอกจากนี้ยังมีแผนที่จะติดตั้งหัวรบแบบ อี เอ็ม พี สำหรับรุ่นพิเศษ ซึ่งสามารถรบกวนระบบอิเล็กทรอนิกส์ของศัตรูได้ในรัศมีหลายกิโลเมตร เหมาะสำหรับการป้องกันฐานทัพหรือหยุดการเคลื่อนที่ของยานรบที่ใช้ระบบอัตโนมัติ หลายประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เริ่มให้ความสนใจกับการเติบโตของเทคโนโลยีป้องกันประเทศไทย เพราะนี่คือครั้งแรกที่ประเทศไทยแสดงให้เห็นว่าสามารถสร้างขีปนาวุธระดับโลกได้เอง ไม่ใช่เพียงแค่ซื้อมาจากต่างชาติ ด้านเทคนิค ฟ้าร้องยังถูกออกแบบให้มีค่าการสะท้อนเรดาร์ Radar Cross Section ต่ำกว่าขีปนาวุธทั่วไปถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้ศัตรูตรวจจับได้ยากมากยิ่งไปกว่านั้นไทยยังพัฒนาโครงสร้างตัวถังจากวัสดุคอมโพสิตชนิดใหม่ที่ทนความร้อนได้สูงถึง หนึ่งพันห้าร้อย องศาเซลเซียส ซึ่งช่วยให้ขีปนาวุธคงเสถียรภาพแม้จะพุ่งด้วยความเร็วเหนือเสียง เมื่อเปรียบเทียบกับอาวุธในภูมิภาค เช่นขีปนาวุธซุปเปอร์โซนิกของเวียดนามหรือระบบฮาพูนของสหรัฐอเมริกาที่ประจำการในฟิลิปปินส์ ฟ้าร้องมีความได้เปรียบในด้านต้นทุนและเทคโนโลยีที่ผสมผสาน เอ ไอ และระบบดาวเทียมของไทยเอง รัฐบาลยังตั้งเป้าหมายระยะยาวว่า ภายในปี สองพันสามสิบ ไทยจะสามารถพัฒนาขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงระยะไกลกว่า หนึ่งพัน กิโลเมตร เพื่อใช้ในภารกิจป้องกันระดับยุทธศาสตร์ ซึ่งจะทำให้ไทยกลายเป็นหนึ่งในผู้นำด้านเทคโนโลยีทางทหารในเอเชีย แต่สิ่งสำคัญที่สุดของโครงการนี้ ไม่ใช่เพียงพลังการยิงหรือระยะทำการ หากแต่เป็นการส่งสัญญาณว่าประเทศไทยสามารถสร้างเทคโนโลยีระดับสูงด้วยแรงงาน ความรู้และความสามารถของคนไทยเอง ในปี สองพันยี่สิบห้า นี้การทดสอบภาคสนามของ ฟ้าร้อง รุ่นต้นแบบจะเกิดขึ้นที่ฐานทัพเรือสัตหีบ ซึ่งหากผลออกมาดีตามที่คาดไทยอาจกลายเป็นประเทศแรกในอาเซียนที่สามารถพัฒนาและผลิตขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงได้เองโดยสมบูรณ์ เสียงดนตรีปิดแบบสง่างามพร้อมเอฟเฟกต์เครื่องยนต์ขีปนาวุธทะยานขึ้นฟ้า อี เอ ไอ Gostou dessa análise sobre o míssil tailandês de dois mil e vinte e cinco. Deixe seu like, compartilhe e inscreva-se no Gear Hub para não perder nenhum detalhe do mundo da tecnologia militar. Até a próxima, guerreiros da inovação. ต้องการให้ผมทำเวอร์ชั่นเสียง พร้อมจังหวะเวลาและโทนพูดสำหรับใช้พากย์ในวิดีโอไหมครับ จะเหมาะกับคลิปความยาวประมาณ แปดถึงสิบ นาทีพอดีเลย ได้เลย ด้านล่างนี้คือสคริปต์ YouTube ภาษาไทยเต็มรูปแบบประมาณ หนึ่งพันสองร้อย คำ เกี่ยวกับขีปนาวุธของประเทศไทยปี สองพันยี่สิบห้า และราคา พร้อม intro ช่อง Gear Hub เป็นภาษาโปรตุเกสของบราซิล และมี hook แรงภายใน สามสิบ วินาทีแรกตามที่คุณขอครับ เสียงเปิดตัวรวดเร็วเร้าใจดนตรีเข้มข้น คุณรู้หรือไม่ว่า ประเทศไทยกำลังพัฒนาอาวุธลับที่อาจเปลี่ยนสมดุลทางทหารของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ทั้งหมด ปี สองพันยี่สิบห้า นี้ขีปนาวุธไทยรุ่นใหม่กำลังถูกจับตามองจากทั่วโลก ไม่ใช่เพราะความเร็วหรือระยะยิงเท่านั้น แต่เพราะมันคือ สัญลักษณ์แห่งการพึ่งพาตนเอง ที่บ่งบอกว่าประเทศไทยพร้อมจะยืนในเวทีเทคโนโลยีการทหารระดับโลกแล้ว จากความร่วมมือกับอินเดียสู่เทคโนโลยีเหนือเสียงที่แม่นยำระดับเซนติเมตร ขีปนาวุธนี้อาจเป็นก้าวสำคัญที่สุดของกองทัพไทยในศตวรรษนี้ ดนตรีเปลี่ยนเป็นจังหวะเข้มข้นแบบสารคดีทหาร Bem-vindo ao canal Gear Hub, o lugar onde a tecnologia militar ganha vida.
Se vos ama e viu tanques e mísseis de última geração, inscreva-se e prepare-se, porque vamos mergulhar fundo no poder de fogo da Tailândia.